S ปิกาจูตัวนี้เป็น skin ของมันนั่นเองเนาะนี่ skin ตัวนี้เห็นไหมโอ้โหยังเท่นะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นะคะหากใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนั่นเองเนาะสำหรับเกม Pocket เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟของ Global นะคะของเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะสำหรับกิจกรรมของวันตรุษจีนนั่นเองนะคะก็กิจกรรมวันตรุษจีนของเซิร์ฟ Global เนี่ยก็จะมีกิจกรรมย่อยๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะก็จะมีเศษโปเกมอนระดับ S ตัวใหม่ด้วยเข้ามานะคะแล้วก็มีของรางวัลไอเทมต่างๆแจกเยอะแยะมากมายเลยนะก็เรามาดูที่กิจกรรมแรกกันก่อนว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะก็อันแรกก็จะเป็น Red Pocket นะคะกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีซองขึ้นอยู่นะเราสามารถรับได้วันละสิบครั้งนะคะเห็นไหมตัวขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะสามารถรับได้วันละสิบครั้งสามารถส่งได้วันละหนึ่งครั้งนะส่งซอง Red Pocket นี้ได้เนาะอ่าแล้วก็มันขึ้นแบบนี้เนี่ยเราสามารถกดรับได้เลยนะ อ่าก็รับมาแบบฟรีๆก็จะได้เป็นเพชรนะแล้วแต่แบบดวงของเราว่าจะได้แบบเยอะขนาดไหนเนาะก็ในซองนี้ที่เขากดรับเนี่ยเยอะสุดสามสิบแปดเพชรเลยนะถือว่าได้มาแบบฟรีๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนอ่ามีขึ้นอยู่แบบนี้เรากดรับได้เลยนะแต่มันจำกัดแค่วันละสิบครั้งเห็นไหมจำนวนนี้สิบครั้งเท่านั้นวันละสิบครั้งเราสามารถกดรับได้แล้วก็เราสามารถส่งได้วันละหนึ่งครั้งนั่นเองกดส่งไปเลยกดส่งได้นะเห็นไหมก็เสียหนึ่งร้อยน่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะคะทุกคนถ้าจะส่งก็กดโอเคตรงนี้ได้เลยนะหรือสามารถกด refresh ไม่อยากรอกด refresh ตรงนี้ได้เห็นไหมมันก็จะมีหน้าใหม่ขึ้นมาแบบนี้ อ่าแล้วก็กดรับได้ใหม่นั่นเองเนาะ ก็ระยะเวลากิจกรรมของ Red Pocket เนี่ยก็จะมีสิบสองวันนั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็มากดรับกันได้ทุกๆสิบครั้งต่อวันนะส่งได้วันละหนึ่งครั้งต่อวันนั่นเองสำหรับ Red Pocket นั่นเองนะทุกคนมาถึงกิจกรรมที่สองกิจกรรมที่สองก็จะเป็นการแลกนะคะการแลกเศษเนาะหรือตู้แปลงเศษนั่นเองนะคะตัวกดมาตรงนี้เลยเลยนะอันนี้เนี่ยก็หลายคนที่เล่นมานานแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะก็กดที่รูปบวกตรงนี้เนาะเลือกตัวโปเกมอนที่เราต้องการแปลงเศษอ่าแปลงเศษเป็นตัวนี้นะคะเลือกเศษอ่าสมมติว่าจะเลือก Fire นะคะปุ๊บแล้วก็ต้องการเอาเศษโปเกมอนที่เราจะเป็นเศษ Fire นะตัวโปเกมอนที่เราไม่ได้ใช้มันเยอะมากเลยเนี่ยก็กดเลือกได้เลยนะสมมติว่าจะเอาตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ลากมาปุ๊บแบบนี้ให้สุดนะหรือจะลากแบบแค่แบบไม่ตามจำนวนที่เราต้องการก็ได้นะหรือจะเลือกหมดเลยก็ได้นะก็จะได้เศษ Fire สี่สิบเอ็ดเศษนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เสียเพชรสองร้อยห้านะเพชรเนี่ยจะเสียตามจำนวนครั้งที่เรากดเลือกเศษนั่นเองนะเห็นไหมถ้ากดน้อยก็เสียน้อยถ้ากดเต็มก็เสียเยอะนั่นเองนะกิจกรรมในแบบการแลกนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสองหรือสามวันนะคะทุกคนก็สามารถแปลงเศษเป็นตัวที่เราอยากได้ได้นะเศษโปเกมอนตัวไหนที่เรามีเยอะไม่ได้ปั้นไม่ได้ใช้ก็เอามาย่อยแปลงเศษเป็นตัวที่เราจะปั้นยาวๆนะเพื่อจะอัพดาวได้เยอะนั่นเองเนาะโปเกมอนที่เราจะปั้นยาวๆก็จะได้โหดขึ้นนั่นเองนะมาถึงกิจกรรมถัดมาก็คือ Sky Scraper นะคะกดมาตรงนี้เลยอันนี้พิเศษสุดๆก็จะได้เศษโปเกมอนระดับ S ด้วยนะ ตัวใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือฮิบานี่นั่นเองเนาะฮิบานี่หรือตัวร่างเต็มร่างสามมันก็คือเป็นเอสเบิลนะคะ ตัวนั้นตัวธาตุไฟนั่นเองนะเรากดมาที่ของรางวัลตรงนี้ request ตรงนี้นะ เห็นไหมก็จะมีเศษฮิบานี่มานะคะทุกคนทำ quest ต่างๆนะให้ครบตามที่มันขึ้นอยู่เนาะแล้วก็กล่องตรงนี้ในระยะเวลาที่เราแบบทำครบทำ quest ทำแต้มครบของมันเนี่ยก็จะได้เศษขึ้นมาอีกนะฮิบานี่ตรงนี้ร่างเต็มก็คือเอสเบิลนั่นเองนะคะทุกคนก็ถือว่าแบบนี่เป็นตัวใหม่ที่น่าแบบลองเหมือนกันเนาะถ้าได้เศษครบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะไว้ทำคลิปรีวิว skill ของตัวนี้ให้นั่นเองนะก็แนะนำว่าอย่าลืมนะมาทำ quest ให้ครบๆนะคะเล่นให้ครบนั่นเองนะสำหรับตู้กิจกรรมนี้นั่นเองก็จะลงได้ประมาณสามครั้งนะสามครั้งต่อวันนั่นเองเนาะก็จะเล่นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะกดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เหมือนเป็นการสร้างบ้านนะคะต่อบ้านต่อตึกนั่นเองนะก็กด ให้มันตรงกับตรงตรงกลางนะคะทุกคนถ้ามันเอียงไปเนี่ยมันก็จะไม่นี่นะ ถ้ามันเอียงไปมันก็จะเล่นยากนะคะทุกคนให้มันตรงแบบลงตรงกลางของมันเนาะ แล้วก็มีระยะเวลาตรงแถบสีเหลืองๆตรงนี้ระยะเวลาจำกัดของมันนะ แล้วก็ถ้าเราลงพลาดเนี่ย ตรงที่เครื่องหมายตกใจสีเหลืองเห็นไหมก็จะเป็นจำนวนเหมือนหัวใจจำนวนอันนี้ของเรานะฮะ ก็ถ้าหมดสามครั้งปุ๊บพลาดสามครั้งก็คือจบเลยตานี้นะทุกคน วันละสามครั้งนะลงเล่นก็กดเลือกไปเนาะ อ่าเดี๋ยวลองเล่นให้ดูเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ปึ๊บเห็นไหมก็จะขึ้น perfect ถ้าเราแบบลงตามที่มันกำหนดให้นะ อันนี้ก็เอียงวิรีบกดไปอ่ะ <laughs> ได้สี่ร้อยสามสิบนะฮะอ่าก็เป็นแต้มแบบจำนวนสี่ร้อยสามสิบประมาณนี้เห็นไหมถ้าเรายังแบบยังไม่ครบถ้าถึงยี่สิบห้าชั้นเนี่ยก็จะได้เศษแอปเปิลมาสองเศษแล้วก็การทำ quest อะไรต่างๆก็จะได้เพิ่มเข้ามาด้วยเนาะก็แนะนำว่าแบบตั้งใจเล่นดีๆนะสำหรับโหมดตรงนี้ Skyscraper นะคะก็จะเป็นแบบได้เศษตรงนี้มาด้วยยิ่งเราได้แต้มเยอะทำ quest ครบอะไรเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้เศษเอสเปิลเยอะนั่นเองนะหรือฮิบานี่นะหรือเศษฮิบานี่นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Skyscraper นะคะกิจกรรมถัดมาก็มาดูตรงนี้เลย Time Limited Event นะคะกดมาที่ตรงคูปองแลกตั๋วอะไรต่างๆตรงนี้นะก็สามารถกดรับได้ตั๋วตรงนี้เนี่ยเราได้จากการผ่านด่านเคลียร์ quest ล้างกวดล้าง quest เนี่ยก็ได้มาก็มีนะทุกคนแบบตั๋วคูปองสีม่วงก็มีสีฟ้าด้วยนะเนี่ยสีฟ้ากับสีม่วงนะคะก็สามารถแลกของรางวัลตรงนี้เศษสีเหลืองเศษทองนะคะแล้วก็เศษโปเกมอนในนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะอ่าตัวนี้เป็นด้วงตัวใหม่นะแล้วก็เศษเอสปิกาจูนั่นเองนะเศษเอสปิกาจูนะคะแล้วก็เศษตัวอื่นเห็นไหมอ่าแล้วก็มีอาวุธม่วงด้วยนะคะทุกคนเลื่อนลงมาปุ๊บเห็นไหมก็มีกุญแจการอัพอ่าดาวเครื่องประดับนะฮะแล้วก็โอ้สีม่วงเห็นไหมตรงนี้ก็ใช้ตั๋วฟ้ายี่สิบตั๋วม่วงอีกหกสิบนั่นเองนะแล้วก็อันถัดมาเนี่ยก็คือเป็นแบบ trinket นะคะเครื่องประดับของโปเกมอนนั่นเองเนาะอันนี้สามารถเลือกได้นะสามารถเลือกได้อันสุดท้ายมาเนี่ยอันนี้เป็นเหมือน trinket เหมือนกันอ่าเครื่องประดับโปเกมอนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ random นะคะอันข้างบนก็จะเป็นแบบเราสามารถเลือกได้อันล่างมาเนี่ยก็ เป็นแบบ random แบบสุ่มออกมาให้เราไม่สามารถเลือกได้นั่นเองนะประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นะคะ limited นะคะก็จะเป็นการแลกคูปองนั่นเองเนาะกิจกรรมถัดมาก็คือ Lucky Bag นะคะก็มาดูกันเลยว่าเป็นอะไรบ้างนะตรงนี้เนี่ยก็จะพิเศษก็คือจะมี skin pokemon มาด้วยก็ pokemon ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็น S Pikachu นะคะทุกคนก็เป็นตัวนี้เลยนะ skin บางคนก็อาจจะงงๆนะว่าเป็นตัวไหนก็คือตัวนี้นั่นเอง S Pikachu ของเซิร์ฟอันนี้เนี่ยก็ใส่โค้ดแล้วได้มานะเซิร์ฟ global นะคะทุกคนเนี่ย S Pikachu ตัวนี้เป็น skin ของมันนั่นเองเนาะนี่ skin ตัวนี้เห็นไหมโอ้โหยังเท่นะเฮ้ยเดี๋ยวจะอาจจะปั้นก็ได้นะเผื่อแบบจะได้มานะสำหรับ skin ของ S Pikachu นะก็ขยันทำ quest ให้ครบนะครบตามระยะที่มันกำหนดให้เนาะก็จะได้ครบทั้ง สิบหก quest เนี่ยเราก็จะได้ skin ของ S Pikachu มานั่นเองนะเหมือน skin ฮัตซัมของเซิร์ฟไทยเลยนะทุกคนที่แบบได้ skin ฮัตซัมมานั่นเองเนาะอ่าก็ทำ quest ให้ครบ สิบหก quest นะคะไล่ทำไปเรื่อยๆนะระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็จะมี สิบ วันนะคะกี่สิบวันนะ Lucky Bag ตรงนี้นะคะทุกคนก็รีบมาทำได้เลยนะให้ครบ สิบหก quest ก็จะได้ skin ของ S Pikachu ไปนั่นเองนะคะก็ถือว่าเท่มาก skin ของมันเนาะถ้าใครปั้นตัวนี้อยู่ก็สามารถปั้นได้ยาวๆยิ่งเลเวลเราเพิ่มสูงขึ้นจำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะก็จะมีเศษ S Pikachu ให้แลกในร้านค้าได้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมถัดมาเลยนะคะกิจกรรมถัดมาก็คือกิจกรรมนี้นะฮะก็จะเป็นรูปโปเกบอลตรงนี้เนาะก็จะมี ห้า วันนะห้าวันนะสำหรับของรางวัลใน quest ต่างๆนั่นเองเนาะแต่ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด วันนั่นเองนะคะก็คือการทำ quest ต่างๆนั่นแหละนะทุกคนทำ quest ที่มันกำหนดให้ทั้งหมด ห้า วันนั่นเองนะก็ทำ quest ผ่านด่านต่างๆนะเคลียร์ quest level up ต่างๆเนี่ยก็จะได้ของมานั่นเองนะก็ของก็จะมีพวกเพชรแล้วก็ของอัพต่างๆแล้วก็ตรงรูปโปเกบอลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสุ่มไอเทมออกมาให้เวลาเรากดเปิดมาเนาะก็จะมีไอเทมแบบพวกเศษโปเกมอนต่างๆหรือเศษสีทองนะคะหรือไอเทมต่างๆนั่นเองเนาะก็จะมีเป็นแบบสุ่มออกมาให้ random ออกมาให้นั่นเองนะคะก็มานี้ก็รีบๆมาทำ quest ให้ครบนะทั้งหมด ห้า วันระยะเวลากิจกรรม เจ็ด วันนั่นเองนะคะกิจกรรมถัดมากิจกรรมถัดมาก็คือ Lucky Spin ตรงนี้เลยนะ Lucky Spin ตรงนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนของเซิร์ฟไทยนะเซิร์ฟไทยจะมีแบบตัว pokemon ระดับ S พัทขึ้นมาด้วยนะแต่อันนี้ก็จะเป็นพวกเน้นเป็นเพชรซะส่วนใหญ่นะเพชรแล้วก็เศษแล้วก็ตั๋วสีฟ้าแล้วก็ของอัพต่างๆนั่นเองเนาะประมาณนี้ Lucky Spin นะยิ่งเติมจะยิ่งได้นะแต่ว่าของเซิร์ฟไทยนี่เกลือมากนะ S พัทของเซิร์ฟไทยในตู้ Lucky Spin เนี่ยไม่ควรที่จะเติมเติมเพื่อมือหมุนนะทุกคนก็แนะนำรอตู้สุ่มจะดีกว่าจะได้โอกาสได้ S พัทชัวร์นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม Bet Battle กันนะคะอันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะคะที่เหลือก็น่าจะเป็นแบบพวกของที่แบบกิจกรรมที่มันเข้ามากันก่อนหน้านี้ที่คุ้นเคยกันดีเนาะอ่ะกิจกรรมนี้จะเล่นยังไงนะคะ Bet Battle ตรงนี้ก็กดมาที่ Bet ตรงนี้นะคะทุกคนเหรียญตรงนี้นะปึ๊บอ่ะก็สามารถกด enter ตรงนี้ได้นะคะก็สามารถส่งไปปุ๊บแบบนี้ อ่ะกด bet ตรงนี้ได้นะ นี่ก็จะใช้เหรียญนะคะในเหรียญในการกดส่งโทเค็นนั่นเองเนาะ อ่ะแบบนี้ปึ๊บ แล้วกด enter มาปึ๊บแล้วก็กด bet นะคะก็กดเลือกเอานะว่าจะเอาแบบเท่าไหร่เนาะของเราใช้หนึ่งร้อยแล้วกันนะเหรียญมีจำกัดนะ อ่าก็กดให้ครบนะคะทุกคนให้ครบตามจำนวนเนาะถ้าเหรียญมันไม่พอก็เท่าไหนก็เท่านั้นนะทุกคนอ่าแล้วกดไปแล้วกันเนาะกดมันให้ครบนะกดใช้หนึ่งร้อยเพราะว่ามันเหลือแค่สามร้อยนะเดี๋ยวมันไม่ครบทีมนะ อันนี้เหลือสองร้อยก็ใช้ไปทีละร้อยแล้วกัน กดเลือกไปนะทุกคนปึ๊บ กด bet ไป แบบนี้ใช้เป็นโทเค็นนะนี้ก็จะได้ครบหมดแล้วนะทีมน่าจะเป็นแบบมันกำหนดมาให้นะสำหรับทีมอะไรต่างๆนะเราแค่กดคำว่า bet แล้วก็ลงเหรียญเท่านั้นเนาะมาได้นั่นเองเนาะแล้วก็วิธีแบบถ้าเราชนะหรือแพ้หรืออะไรต่างๆเนี่ยลงครบสิบครั้งเห็นไหมก็จะได้ตั๋วมานะสี่ร้อยแล้วก็กล่องเศษมาแบบสุ่มนั่นเองชนะสามครั้งก็จะได้ตั๋วมาด้วยชนะหกครั้งได้ตั๋วมาเพิ่มอีกนะทั้งตั๋วทั้งเหรียญอาจจะได้เหรียญมาเพิ่มนะทุกคนเห็นไหมเหรียญโทเค็นต่างๆแล้วก็จะไปแลกอันไหนได้บ้างก็กดมาที่ shop ตรงนี้ได้เลยนะกดคำว่า shop ปุ๊บ ก็จะมีเศษโปเกมอนระดับ S นั่นเองเนาะแล้วแต่เราจะเลือกนะเลือกแนะนำเลือกตัวที่เราจะปั้นยาวๆเพื่อที่จะอัพดาวออกมานั่นเองเนาะก็อย่างเช่นถ้าใครปั้น Fire ก็เลือกตัว Fire ก็ได้แต่ระยะเวลาแบบของเศษนั้นๆตัวนั้นๆเนี่ย pokemon ที่มันขึ้นอยู่เศษโปเกมอนที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจำกัดนะจำนวนจำกัดในการแลกเนาะขึ้นอยู่ตรงนี้เลย limited เห็นไหมก็จะขึ้นแค่สิบครั้งเท่านั้นจำนวนการแลกมันแค่สิบครั้งนะคะสำหรับเศษโปเกมอนเนาะแล้วของรางวัลอื่นๆอย่างเช่นเศษสีทองเนี่ยก็จะแลกได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะทุกคนแล้วของรางวัลเห็นไหมจำนวนของมันจะขึ้น limited สีเขียวๆตรงนี้ก็คือจำนวนจำกัดที่เราสามารถแลกได้นั่นเองนะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับกิจกรรมวันตรุษจีนนะคะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็จะเป็นเพจการใช้เพจอะไรต่างๆนี้ก็คุ้นเคยกันดีแล้วหรือ World Boss อะไรต่างๆเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะแล้วก็อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยอ่าก็จะมีของรางวัลซ่อนอยู่นะคะทุกคนสามารถกดรับได้นะ อ่า เหมือนหน้าปกอ่าตัวที่เราเริ่มเล่นมาเนาะก็กดไปได้นะ เราลองกดดูเลื่อนเต็มหน้าจอตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีของรางวัลขึ้นมาให้นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแนะนำกิจกรรมวันตรุษจีนของเซิร์ฟ Global Pocket Incoming นั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะแล้วส่วนตัว เอสเบอร์หรือ Hibani เนี่ยถ้าได้เศษครบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเอฟเฟกต์ skill ของมันให้ดูกันนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ